สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มีรถ มิตซูแคปเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับโนเล่มนะครับผมเอกสารคู่มือไม่มีครับผม แยกก็แยกยกก็ยกนะครับคันนี้ เป็นเครื่องมิตซูนะครับ เป็นเครื่องโทโบครับเป็นเครื่องโทโบ โทโบแห้งกิฟเลยนะครับผมโทโบสวยด้วยแห้งกิฟเลย ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง สี่ ดี ห้าหก หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ครับผม หนูดี ซื้อมาจากอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับอะไรลูกเดี๋ยวพ่อรีวิวรถก่อน เจ้าของรถบอกว่า เครื่องหลวมนะครับเจ้าของรถบอกว่าขับได้เครื่องหลวมนะครับแต่ว่าฝาหน้าไม่มี ยังไม่ได้ลองสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะต้องลองสตาร์ทก่อนนะครับว่าเครื่องจะติดหรือเปล่าแต่ว่าคลิปนี้ไม่มีคลิปคลิปนี้ไม่จะไม่สตาร์ทนะครับคลิปนี้จะไม่สตาร์ท เป็นกระปุกพวงมาลัย power นะครับ แยกก็แยกยกก็ยกนะครับ มาสภาพมา น่าจะตอดจอดนานแล้วครับเนี่ย
พี่เล่มอยู่บอก
บอ เอกสารคู่มือไม่มี
เอา
ขี่บ่เป็น
มันขี่ไม่เป็นก็จะไปได้ไงล่ะทีนี้
เป็นแต่สามล้อ ที่จะสิขี่บ่เป็นบัดอันนี้บัดขี่บ่เป็น เป็นตะเงือดแท้ขี่อันนี้บ่เป็นขี่อันนี้เป็น
อ๋อมันอันนี้มันสูงตอนนี้ก็ให้พี่เดี๋ยวเราลง
มีกระบะ
เอาลงไป
แม็กไลเนอร์ติดมาให้ด้วยนะครับผม
เอาแห้งเขาลงแม่
ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยครับมี roll bar เหล็กครับ
บ่เหลวมันอันนี้มันลงจำมาได้เลย นี่แต่แห้งมันสูง แห้งมันสูงกว่า เหยียบขาหน่อยไว้หนึ่ง เออ
มาดูสภาพยางล้อหลังด้านซ้ายครับผม แค่เป็นยางขอบสิบสี่นะครับสภาพยางล้อหลังด้านซ้ายนะครับพอใช้ได้นะครับผม คัดซีนี่มองไม่เห็นครับมันติดซุ้มล้ออยู่นะ
มันเบรกมันมีดอกมันห่าง
ดูสภาพยางล้อหลังด้านขวาครับ
ไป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 พ่อจ๋ารีวิวไป ไปพ่อจ๋ารีวิวไป พ่อสวัสดีครับอะไรนะ
สภาพล้อหลังด้านขวาก็พอใช้ได้นะครับ ดอกเยอะอยู่ครับผม กระทะขอบสิบสี่ครับใช้ยางขอบสิบสี่เป็นกระทะเหล็กนะครับผม น่าจะเปลี่ยนมาพร้อมกัน ทั้งสี่เส้นนะครับเพราะว่าสภาพยางพอๆกันเลยครับ แยกให้หมดนะครับแยกให้หมดนะครับอันนี้ มาแล้วครับเครื่องมิตซูโทโบนะครับผมเห็นลูกค้าถามมาเยอะนะครับแต่ว่าเครื่องตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเครื่องติดนะครับแต่ว่าหลวม แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพรุ่งนี้ต้องลองสตาร์ทดูนะครับ ระบบพวงมาลัย power สภาพยางนะครับทั้งสี่เส้นพอๆกันเลยครับผม ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องเกียร์ก็ขายตามสภาพได้นะครับผมเรื่องราคา แอดไลน์เข้ามาคุยกันหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเรื่องราคา เพราะว่าเห็นลูกค้าโทรมาถามเยอะครับเครื่องมิตซูโทโบนะครับผม โทโบแห้งกิ๊บเลย เป็นพวกภายในคอนโซลก็พอได้นะครับคอนโซลพอได้ คอนโซลจอไมค์ ยังไม่แตกนะครับ ยังดูดีอยู่เลยครับผมคอนโซลก็ ยังดูดีอยู่เลย ถ้าลูกค้าอยากได้คอนโซลก็ถอดให้ได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ